สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคริสกันรั่วกันร้อน วันนี้นะคะ แพรจะเป็นคนดำเนินรายการแทนพี่คริสนะคะ คอยเอาคำถามหรือว่าคำถามจากทางบ้านหรือว่าคำถามจากลูกค้าเนี่ยมาถามกับพี่คริสในเรื่องของความรู้ต่างๆ อี พี นี้นะคะ จะเป็นหัวข้อของ พี ยู Foam ฉนวนกันความร้อน เริ่มกันเลยไหมคะ
พร้อมครับ
แค่ขอถามที่คำถามแรกก่อนนะ
อืม
คำถามแรกก็คือทำไมต้องติดตั้ง พี ยู Foam ด้วยอ่ะ คือไม่ติดได้ไหม ติดแล้วแล้วแล้วมันได้อะไรอะไรอย่างเงี้ย
เป็นคำถามที่ basic มากนะครับ ก็เอาอย่างนี้แล้วกันครับ ผมสรุปเลยแล้วกันว่าจำง่ายๆครับ เราติด พี ยู Foam แล้วเราได้อะไรนะครับ ข้อแรกเลยครับ สมมุติเรากำลังนั่งอยู่ที่ห้องเนี้ยครับคุณแพรลองจินตนาการถ้าเราติด
ค่ะ
พี ยู Foam อะครับ คุณจะได้ยินเสียงภายนอกอะเบาลงครับ
อือฮึ
ณวันนี้เนี่ยคุณอาจจะได้ยินเสียงหมาเห่า คุณอาจจะได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ คุณอาจจะได้ยินเสียงรถเวลามาส่งของ
อ่า คลาสสิก ในหมู่บ้านเลย
อ่า คราวนี้เนี่ย คุณติดเนี่ยยังไงห้องเงียบขึ้นแน่นอนครับ
<laughs> อ๋อ
แล้วห้องเงียบแล้วคุณคุณได้อะไรรู้ไหมครับ
สุขสุขภาพจิต
อ่า สุขภาพจิตคุณดีขึ้นแน่นอนครับ
<laughs> สุขภาพจิตดีขึ้น
คุณมีสมาธิในการทำงานมากขึ้น
ใช่
อย่างแน่นอนครับ พอหลังจากที่คุณมีสมาธิในการทำงานแล้วครับ ข้อที่สองเลยผมก็ต้องบอกตรงๆนะว่าห้องเงียบขึ้นนะครับ สุขภาพจิตคุณดีขึ้น คุณมีสมาธิในการทำงาน คุณก็มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ ก็คือสุขภาพ
คุณ productive ขึ้น
กายสุขภาพใจดีขึ้นแล้ว
อ่า คุณก็ทำงานได้มากขึ้น เจ้านายก็
อ่าใช่
happy คุณก็ happy ผลผลิตก็มากขึ้น ประมาณนี้
<laughs> ค่ะ
ครับ ส่วนข้อที่สามเนี่ยทำไมผมถึงมาพูดทีหลัง ข้อที่สามเนี่ยสำคัญครับ เพราะว่า พี ยู Foam เนี่ยเป็นฉนวนกันความร้อนเนาะ ฉนวนก็คือป้องกันอุณหภูมิจากด้านหนึ่งไม่ให้ทะลุไปอีกด้านหนึ่ง
ค่ะใช่
คราวนี้เนี่ยฉนวนช่วยอะไร ช่วยให้เราประหยัดพลังงานครับ พลังงานที่ผมกำลังพูดถึงก็คือพลังงานไฟฟ้านะครับ วันนี้คุณแพรเนี่ยอาจจะยังไม่ทำธุรกิจครับ
อืม ค่ะ
วันนี้เราเป็นแค่ owner เป็น house owner เป็นคือผู้อยู่อาศัยและ residential
ก็คือมีแค่บ้านเราของเรานี่แหละอยู่กับบ้าน
อ่า คราวนี้สิ่งที่คุณติดฉนวนเนี่ย สิ่งที่เจ้าของบ้านได้รับเลย คุณประหยัดไฟน้อยลง แน่นอน
ค่ะ
นะครับ คุณประหยัดไฟน้อยลง สมมติว่าคุณจ่ายอยู่เดือนละ
เสียค่าไฟน้อยลงประหยัดไฟมากขึ้นใช่ไหม
หนึ่งหมื่นบาทนะครับคุณอาจจะจ่ายแค่เดือนละ สามสี่พันบาทนะ
อ่า
คุณประหยัดไป
อ่า
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลย ถ้าคุณมีการออกแบบบ้านที่ดี
อ๋อ ค่ะ
อันนี้คือในฐานะที่เรามุมมองถ้าเราเป็นเจ้าของบ้าน และถ้าสมมติเราเป็นมุมมองถ้าเราเป็นเจ้าของอาคารหรือเจ้าของธุรกิจนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือมีตัวเลขออกมาครับ เป็น research ออกมาเลยว่า ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ของค่าใช้จ่ายเนี่ย ของ operating expense เนี่ยเป็นค่าไฟ
อืม
ค่าไฟฟ้าครับ
ค่ะ
ค่าที่ทำให้อุณหภูมิทำให้มนุษย์อยู่ได้อย่างสะดวกสบายในอาคารเนี่ย ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
ครับ
ว้าก็เยอะเลยนะ
แต่ถ้าคุณเป็นฝ่ายผลิตครับคุณแพร อีกนิดนึง
ค่ะ
ถ้าคุณเป็นฝ่ายผลิตเนี่ย หรือคุณเป็นโรงงานผลิตนะครับ ค่าไฟคิดเป็น
ค่ะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เยอะไหมครับสมมติว่าคุณเป็นโรงงานผลิตเนี่ยค่าไฟเดือนละล้าน
โอ้เยอะเยอะเยอะเลย อือฮึ
คุณติด พี ยู พี ยู โฟม อะครับ ค่าไฟคุณเหลือเดือนละสี่แสน คุณ save ไปหกแสน สี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ
ของของต้นทุนการผลิตคือเยอะมากๆนะครับ
้ ใช่
อืม ประมาณนี้คุณแพร เพราะฉะนั้น เอ่อ ผมเสริมอีกข้อหนึ่งแล้วกัน การติด พี ยู โฟม เนี่ย สิ่งที่ คุณได้คุณอาจจะมองไม่เห็นแต่คุณรู้ไว้เลยครับว่าคุณมีส่วนช่วยในการลดโลกร้อนแน่นอนครับเนื่องจากอะไรฮะการที่จะผลิตไฟฟ้ารัฐจะผลิตไฟฟ้าได้เนี่ยเราต้องใช้พลังงานจากถ่านหิน
อ่าฮะใช่ค่ะ
ฟอสซิล นะครับพวกนี้เป็นเป็นทรัพยากรธรรมชาติครับยิ่งขุดออกมายิ่งเอามาใช้เนี่ยทำลายสิ่งแวดล้อมอย่างมากครับทำลายชั้นบรรยากาศมากๆครับแล้วถ้าคุณทุกคนเนี่ยนะครับทั่วโลกเลยถ้าคุณร่วมกันนะครับก็คือประหยัดพลังงานนะครับ
ชั้นบรรยากาศสิ่งแวดล้อม
คุณจะมีส่วนช่วยในการลดโลกร้อนครับผมตอบคำถามเท่านี้ครับ
อืม โอเค
อ่า
ได้ค่ะก็คือเอ่อเป็นฉนวนทั้งกันร้อนแล้วก็กันเสียงด้วย
อืม ครับฉนวนก็ทำได้ทั้งกันร้อนและกันเสียง
ก็คือเหมือนที่พี่คริสบอกเมื่อกี้ก็คือสุขภาพใจคุณภาพชีวิตดีขึ้นแน่นอนเพราะว่าอะไรประหยัดไฟไม่ร้อนเสียงรบกวน
อืม อืม
ยิ่งเราอยู่ในเมืองด้วยเนี่ยยิ่งสำคัญเลยในการเสียงแทรกซ้อนต่าง
ครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงเป็นกำลังใจให้คริสด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คริสด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆมีคำถามเนี่ยสามารถถามมาทางคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยแล้วยังไงคริสและทีมงานจะรีบตอบกลับไปให้เร็วที่สุดขอบคุณมากครับสวัสดีครับ